ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sport นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้าแบต Yonex รุ่นใหม่นะครับ เป็น ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะ ใครกดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Yonex ตัวใหม่นะครับ เป็น Yonex Powercushion Eclipsion Z Middle นะฮะเป็น ตัว 2 นะครับ เป็นตัวหุ้มข้อนะครับตัว Light Grey นะครับสี Light Grey เดี๋ยวเราเปิดกล่องกันก็ จะมีคู่มืออยู่ในกล่องนะครับนี่นะฮะ คู่มืออยู่ในกล่องนะครับ จากนั้นก็จะเป็นรองเท้านะฮะรองเท้านะครับ นี่สีเทาสีเทา มันก็ดูไปมันก็เหมือนสีเงินนะ ฮะ นะครับตรงนี้เป็นตัวหุ้มข้อนะ ตัวหุ้มข้อนะครับ นะฮะก็ใครคิดว่ามันสูงเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู นะฮะ ปึ๊บ ดูมันสูงกว่า ตัวไม่หุ้มแค่นี้เอง นะฮะ และไอ้ส่วนที่หุ้มเนี่ยคือ มันเป็นผ้าไง <laughs> มันเป็นผ้าที่สูงขึ้นมาเดี๋ยวผมดูไอ้ตรงนี้ก่อน มันสูงกว่าไหม ตรงยางเนี่ย แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เท่ากัน ไอ้ตรงขอบยางเนี่ยมันก็สูงกว่านะครับสูงกว่า นะฮะแต่ที่มันเห็นชัดคือไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ ผ้าเป็นนิกเนี่ยนะครับมันสูงกว่าเยอะนะฮะแต่ตัวไอ้ตัวที่เป็นยางเนี่ยนะครับเป็นตัววัสดุตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ย นะฮะ สูงกว่าประมาณ1เซนนะครับสูงกว่าประมาณ1เซนนะฮะ สูงกว่า1เซนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหุ้มข้อนะครับอย่างที่บอกครับตัวรองเท้าเนี่ยนะครับพัฒนามาจากตั้งแต่ตัว0 0 1 0 2 0 2เนี่ยเริ่มมียางเข้ามาแล้วนะครับพอ02มาเป็น03เนี่ย นะฮะ ก็จะมียางเข้ามาละทั้งรองเท้าเลยนะครับ พอ 03 เสร็จก็จะเป็น Eclipsion Z นะครับ Eclipsion Z เนี่ยก็จะเป็นยางนะครับแต่ยางจะเป็นลายตะข่ายนะฮะจะไม่ใช่ยางแบบเป็นลายกลมๆอย่างนี้พอ Eclipsion Z2 เนี่ยก็จะเป็นยางลายกลมๆละนะครับนะฮะ ตระกูล Eclipsion หรือว่า 03 สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นรองเท้าที่เน้นความทนทาน นะครับความทนทาน แล้วก็ safe นะครับ safety นะครับคือ มันเป็นรองเท้าที่กันพลิกกันอะไรเนี่ยได้ดีนะครับได้ดีมากนะฮะเพราะว่าตรงเขี้ยวเนี่ยเขาจะสูงขึ้นมาทุกตัวเลยนะฮะ 03เนี่ยยังไม่ค่อยชัดเพราะว่าตรงพลาสติกเนี่ยมันยังไม่สูง พอ Eclipsion Z เนี่ยเริ่มสูงละสูงขึ้นมาละพอ Z2 เนี่ย ก็มีให้เห็นชัดๆเลยสีแดงๆเนี่ยนะเป็นพลาสติกนะ มันกันพลิกด้านข้างนี้นะครับแล้วก็ตรงส้นด้วยนะฮะ พื้น Yonex เปลี่ยนใหม่นะครับเป็น แบบดาวกระจายแบบนินจาเลยนะ เมื่อก่อนจะเป็นรังผึ้งนะครับเป็นรังผึ้งนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นลายนี้แหละนะครับ Yonex บอกว่ามันเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นไหลลื่นขึ้นนะครับแต่ไม่ลื่นนะ <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าหนึบเหมือนเดิมนะครับหนึบเหมือนเดิมแต่การเคลื่อนตัวเนี่ยมันจะออกตัวได้ดีขึ้นวิ่งได้ไหลลื่นขึ้นนะครับนะฮะ ซึ่ง ตัวรองเท้าก็จะ คล่องขึ้นดีกว่าวิ่งได้เร็วขึ้นดีกว่า นะครับส่วนตัว หน้าเท้าที่ต่างจากตัว Eclipsion เดิมเนี่ยคือมันพองแล้วเห็นไหม ถ้า Eclipsion ปกติมันจะแบนอย่างนี้ พอตัวนี้มันก็จะสูงขึ้น พอสูงขึ้นมันก็จะโป่งตรงนิ้วโคนนิ้วเท้าเนี่ยมันจะโป่งขึ้นซึ่งตัว Eclipsion Z เดี๋ยวมันแบนเวลายกเท้ามันก็ได้เร็วขึ้นคล่องขึ้นแต่มันจะมีปัญหากับคนที่ ตรงเลยนิ้วเท้ามาอูมมากนะครับ เขาก็เลยแบนเหมือนเดิมนะครับยกเท้าได้เร็วเหมือนเดิมแต่ ยกไอ้ตรงโคนนิ้วเท้าเนี่ยให้มันสูงขึ้นให้มันโป่งขึ้นนะฮะ ซึ่งมันก็ใส่สบายมากขึ้นนะครับ ตัวที่ใช้ลากเท้าเราก็จะเป็นแบบปุ่มๆเนี่ยเหมือน วัฟเฟิลฮ่องกง <laughs> นะครับเหมือนวัฟเฟิลฮ่องกงนะฮะนี่นะครับสีเทาดำนะครับ ก็จะมี คำว่า Z ข้างหลังนะครับ ตัวรองเท้าเป็น slip-on นะครับ พัฒนามาจากตัว Eclipsion เดิมที่เป็นผ้าค่อนข้างยืดนะครับแล้วก็ เรียกไงขอบผ้ามันใหญ่ ขอบผ้ามันใหญ่แล้วมันไม่ค่อยแน่นพอมันไม่ค่อยแน่นเนี่ยมันก็จะเกิดระบายได้ <laughs> นะครับเกิดแบบเป็นย้อยๆระบายระบายนะครับ นะฮะสำหรับคนข้อเท้ากว้างมากๆนะฮะ จะเป็นนะครับ ตัวเนี้ยพัฒนามาละซึ่งผ้ามันแน่นขึ้นดูผ้าถักแน่นขึ้นแล้วระบายอากาศได้ดีขึ้น แล้วขอบอย่างเงี้ยเป็นยางยืด ซึ่งเราจะเห็นได้ตามรองเท้าฟุตบอลไนกี้อะไรเงี้ยนะจะเห็น นะครับจะเห็นเลยนะรองเท้าฟุตบอลเนี่ยรุ่นใหม่ๆเขาจะทำเนี่ยมันช่วย save ข้อเท้านะมีประโยชน์มากๆนะไอตัวหุ้มข้อขึ้นมาเนี่ยนะครับ นะฮะตาตุ่มเราจะอยู่ตรงเนี้ย ตาตุ่มอะไรอย่างเงี้ย มันช่วย save ได้เยอะนะ มันไม่ให้แบบข้อเท้าเราโยไปโยมามากนะครับมันถักแน่นๆขึ้นด้วย ไอ้ตัวนี้มันก็สูงขึ้นไอ้ตรงนี้มันก็สูงขึ้นนะฮะมันก็แน่นขึ้นนะครับ ย้วยยากขึ้นนะครับ มันก็จะ ถ้ามันจะค้างอยู่มันก็จะค้างอยู่เท่าข้อเท้าเราแหละนะครับนะฮะ แต่อาจจะเวลาใส่อาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ใส่เข้าไปแล้วก็จะกระชับหน่อย มันก็ต้องแบบ แหกกว้างๆ <laughs> นะฮะ นะครับเชือกสีดำนะครับตัวนี้นะฮะ Eclipsion นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์อยู่ที่26นะครับไซส์26นะครับไซส์26เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับไซส์26มันหนักเท่าไหร่นะครับ ตัวหุ้มข้อนะ ตัวหุ้มข้อตัวนี้ตัวหุ้มข้อ หนักที่329กรัมนะครับ329กรัมซึ่ง ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่เลยนะครับไม่หนักเท่าไหร่เลยนะฮะ ถ้าเทียบกับไซส์ตัวไม่หุ้มนะ ตัวไม่หุ้มตัวนี้ไซส์ 26.5 ใหญ่กว่านั้นครึ่งเซน ไซส์ 26.5 จะหนัก 336 นะครับ ซึ่ง ใครที่กลัวรองเท้าหุ้มข้อจะหนักกว่าไม่หุ้ม ตัวเนี้ย ใกล้เคียงไม่หุ้มหนักกว่าก็0 จุดอะไรประมาณเนี้ยนะครับนิดนึงถ้าไซส์เดียวกันนะถ้าไซส์เดียวกันนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ตัวหุ้มข้อนะครับสวยมากสวยมากนะสี ก็ลงคอร์ดก็ดูเด่นนะฮะสีเงินเงินเทาๆเนี่ยนะครับนะฮะก็ ใครสนใจนะครับก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport เรานะครับ ก็สนใจไซส์ไหนมีตั้งแต่ไซส์ 22 เซนถึง 29 เซนนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Yonex Powercushion Eclipsion Z2 Middle นะครับเป็นหุ้มข้อแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ